สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับร้าน PS Motor ร้านรถมือสองคุณภาพดีราคาเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องย้อมแมว มีบริการหลังการขาย ตรวจเช็คสภาพโดยช่างมีประสบการณ์ทุกคันเลยนะครับ ใครต้องการหารถมือสองคุณภาพดี คุณมาถูกร้านแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Honda Dream ปี สองพันสิบแปด สีชมพูขาวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
Honda Dream คันนี้นะครับ เป็นรถ Family Retro หรือเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่ารถแม่บ้านนั่นเองครับ เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ เหมาะกับคุณแม่บ้านนำรถไปจ่ายตลาด หรือว่าไปส่งลูกเรียนตอนเช้าก็เหมาะมากๆเลยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ ตัวแรกก่อนก่อนก็คือไฟกลมนะครับ ไฟไฟกลมตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งยังให้ความคลาสสิกและแฝงไปด้วยความโมเดิร์นของรถคันนี้เลยนะครับ และ ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ และขวามือนี้ก็จะเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับ ซึ่ง เป็นไฟหลอดสีส้มนะครับ ก็ยังคงให้ความคลาสสิกของ Honda Dream เช่นกันนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ตะแกรงตรงนี้ดีกว่าครับ ตะแกรงสีดำตัวนี้นะครับ เราสามารถใส่ตะกร้าได้หนึ่งใบตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าใบเล็กหนึ่งใบก็สามารถใส่ได้นะครับ โช้คคันนี้นะครับจะเป็นโช้คแบบ telescopic นะครับ โช้คหลังจะเป็นโช้ค twin shock นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับเอ่อเป็นดรัมเบรกหน้า ดรัมเบรกหลังนะครับเอ่อเป็น ล้อซี่ลวดขอบยางเอ่อเจ็ดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ แต่จะเป็นถ้าช่วงหลังจะเป็นแปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์กันก่อนดีกว่านะครับ หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะครับ ก็จะคงความคลาสสิกของรถคันนี้ Super Cub เช่นกันนะครับ จะมีคำว่า Super Cub เขียนไว้ตรงนี้นะครับ และฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเกียร์วัดน้ำมันนะครับ และตรงนี้จะเป็นเกียร์วนสี่จังหวะนะครับ ช่วงล่างของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะเป็นตัววัดความเร็วนะครับของตัวรถ และ รถคันนี้นะครับวิ่งไปแล้ว สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือเอ่อเป็นมาตรฐานของ ฮอนด้า ทุกคันเลยนะครับ ก็คือกุญแจแบบว่าแบบล็อกสองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าล็อกสองชั้นต้องทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเวลาเราจะล็อกคอเนี่ย เราต้องบิดไปทางซ้ายก่อน จะบิดซ้ายหรือบิดขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของของบุคคล แต่ผมเนี่ยถนัดบิดซ้ายนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ หมุนหมุนซ้ายไปให้สุดนะครับปึ๊บ แล้วดึงออกมา นี่นะครับ เขาก็จะล็อกเรียบร้อยนะครับ กุญแจก็จะล็อกเรียบร้อยนะครับ โอเค เวลาเราปลดล็อกเนี่ย เราต้องใช้ตูดของกุญแจเนี่ยในการปลดล็อกนะครับ ก็คือ หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนขวานะครับหนึ่งที แล้วก็ ใส่กุญแจเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนมาทางขวานะครับหนึ่งทีโอเค เนี่ยเราก็จะปลดล็อกได้แล้วนะครับ ปลดล็อกได้แล้วโอเค เรามาพูดถึงกัน ที่ต่อตำแหน่งต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือเอ่อตัวเครื่องยนต์นะครับบล็อกนี้นะครับจะเป็นบล็อกหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ ซึ่ง เป็นบล็อกเดียวกับเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ ข้อดีก็คือเนี่ยเราสามารถ หาอะไหล่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ และสามารถซ่อมได้ตามร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะครับ ทั่วประเทศ เบาะนะครับเบาะของ Honda Dream คันนี้นะครับ จะเป็นเบาะสองตอนนะครับ ซึ่งดีไซน์มาได้ใหญ่และนั่งสบายมากๆเลยนะครับ เหมาะกับคนซ้อนก็ดีหรือว่าคนขับก็ดีนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ โอเค มาจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับจะเป็น twin shock นะครับโช้ค twin shock ก็คือช่วงบนเนี้ยจะเป็นชุบโครเมียมมา และช่วงกลางเนี่ยจะเป็นเอ่อตัว เอ่อพลาสติกหุ้มสีดำหุ้มสปริงนะครับ ซึ่งยังให้ความคลาสสิกและเหมาะกับ Honda Dream คันนี้อีกเช่นเคยนะครับ โอเค เรามาดูช่วงท้ายของตัวรถกันดีกว่านะครับ ช่วงท้ายของตัวรถนะครับ ก็จะดีไซน์มาก็ยังคงความคลาสสิกเช่นเคยนะครับ ก็คือจะให้ไฟ แดงนะครับ ไฟไฟเบรกสีแดงนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมน และไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับ ซึ่งยังเป็นไฟหลอดเช่นเคยนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดราคา Honda Dream ปี สองพันสิบแปด สีชมพูขาวคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นแรงๆพิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้ไปเลยนะครับ โปรโมชั่นแรกนะครับ จะส่งฟรีทั่วกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โปรโมชั่นที่สองนะครับ ผมจะแถมเสื้อ พี เอส Motorcycle ให้หนึ่งตัวนะครับ โปรโมชั่นที่สาม ผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คสภาพรถรอบคัน ตรวจเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ โปรโมชั่นสุดท้ายเนี่ยผมมีบริการหลังการขายด้วยนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน สาม เดือน สามารถนำรถเข้ามา service ที่ร้านไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ใครสนใจหารถมือสองคุณภาพดีราคาประหยัด โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพ สามารถติดต่อได้ที่เพจ พี เอส Motorcycle หรือ ไลน์ และโทรศัพท์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่ติดตามร้าน พี เอส Motor นะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ